ได้ข่าวว่าดัชนียูไลของเจ้า สามารถดีดจากอาวุธได้ทุกชนิด ไม่ทราบว่า จะดีดเจ้านี่ไหวไหม เฮ้ย
จอมยุทธลี
เขาท่องไปทั่วยุทธจักร เขาเจนจักทั่วทุกกระบวนท่าเราจอมยุทธล้วนตั้งฉายากระบี่สายฟ้า ลี่หง ลี่หง ลี่หง
จอมยุทธลี
มีบัดดีชื่อว่าดีหิต เป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่เมืองจีน เพียงสัมผัสตาก็รู้ว่าจะโดนตีนจอมยุทธเมืองจีน เขาชิงทัน กระบี่ร้ายร้ายเขาฟันไม่เลือกยุทธภพโชดชั่วไรคุณธรรม เห็นแก่ได้ไม่เคยคิดจะแบ่งปันยังชิงไม่ทันกีดกันยังดีลี่หง ลี่หง ลี่หง
ทำไมเหลือแต่ข้าคนเดียวที่รอดตาย แถมมาพักอยู่ในบ้านศัตรู ชาวบ้านจะคิดยังไงล่ะ
ไร้สาระ
ดีละ เพื่อความบริสุทธิ์
แม่นางแม่นางหลอดงอย่าอย่าอย่า
เขาท่องไปทั่วยุทธจักร เขาเจนจักทั่วทุกกระบวนท่าแล้วจอมยุทธล้วนตั้งฉายากระบี่สายฟ้า ลี่หง ลี่หง ลี่หง
จอมยุทธลี
มีบัดดีชื่อว่าดีหิตเป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่เมืองจีน เพียงสัมผัสตาก็รู้ว่าจะโดนตีนจอมยุทธเมืองจีน เขาชิงทัน กระบี่ร้ายร้ายเขาฟันไม่เลือกยุทธภพโชดชั่วไรคุณธรรม เห็นแก่ได้ไม่เคยคิดจะแบ่งปันยังชิงไม่ทันกีดกันยังดีลี่หง ลี่หง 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 หง หง
วันนี้เราพี่น้องจะต้องคิดบัญชีกับเจ้า
น้อยฟังพูดเข้าแบบนี้เรียกว่าไม่รู้ผิดชอบชั่วดีใช่ไหมอาจารย์เจ้าเป็นมหาโจรข้าเป็นสืบราชสำนักข้าก็ต้องจับมันสิหน่อยพอมันคิดสู้ข้าก็ต้องวิสามันนะสิ
ไม่ใช่เจ้าใส่ร้ายเขา
นี่
บอกข้าสิ เจ้าจะยอมเป็นภรรยาข้าไหม
ข้ายอมอยู่แล้ว อย่าทิ้งข้าไว้คนเดียว พาข้าไปด้วย
ยุทธภพกว้างใหญ่ไพศาล จอมยุทธหลี่หงและจอมยุทธตี๋หิตเสียชีวิตปล่อยให้แม่นางหลอดงอยู่อย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง ก็ได้รับความขอบพระคุณจากดีมล็อกคอ ให้เสียงภาษาไทยโดย ผม